สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนถักหมวกเด็กลายลวดหนามนะคะ เราจะใช้ไหมพรมมินิคอตตอนสีแดง 1 กลุ่ม สีครีมอีก 1 กลุ่ม แล้วก็มีโครเชต์ขนาด 3.0 มิลนะคะ เริ่มต้นโดยการถักโซ่นะคะ เราจะขึ้นโซ่ 5 นะคะ 1 2 3 4 5 พอได้โซ่ 5 เราจะขึ้นโซ่อีก 2 นะคะ ถักโซ่ขึ้น 2 1 2 แล้วพอ 1 คอ 1 ครั้งนะคะ ลงในหลักที่ 1 นะคะ แล้วดึงลูดออกหมดเลยนะคะ 1 2 3 4 5 พอได้ 5 แล้ว มันจะมี 5 หลักบวกกับโซ่ขึ้นอีก 1 หลักเป็น 6 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 6 หลักรวมทั้งโซ่ขึ้น แล้วขึ้นโซ่ 2 1 2 พลิกกลับนะคะ พลิกกลับแล้วก็พัน 1 ครั้ง เราจะควักเอาเส้นเดียวนะคะ แทงเอาเส้นเดียวตรงนี้นะคะ ทำเหมือนแถวแรกนะคะ 1 2 3 4 5 พอได้ 5 ครบแล้วก็ทำเหมือนเดิม เราจะถักพลิกกลับไปกลับมานะคะ ให้ได้ความยาวตามขนาดที่เราต้องการนะคะ ของรอบวงหัวของเรานะคะ ถักพลิกกลับไปกลับมา มันก็จะได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ความยาวเท่าไหร่ เราก็ถักให้มันยาว แล้วเอามาทาบกับหัวของเราที่เราต้องการนะคะ ให้ทาบแบบนี้นะคะ ให้รอบวงหัวของเรา พอเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว เราก็จะเอามาถักติดกันนะคะ โดยใช้วิธีถักติดกันเราจะใช้แบบรอหอนะคะ คือถักแบบเลื่อนห่วงนะคะ ทุกหลักนะคะ มันติดกันแบบนี้แล้ว เราจะพลิกนะคะ พลิกกลับ เอาปมที่เราถัก ติดกันเมื่อกี้เอาไว้ด้านในนะคะ เสร็จแล้วเราจะคอทอรอบวง1รอบนะคะ คอทอ ก่อนจบรอบวงนะคะ เราก็ ทิ่มเข็มลงไปก่อนนะคะ แล้วปล่อยเชือกสีแดงแล้วควัก สีครีมขึ้นมาแทนนะคะ แล้วก็มัด หนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้ว เราจะขึ้นโซ่3นะคะ คอ1คอ2ครั้งนะคะ มันก็จะได้3หลักแบบนี้นะคะ3หลักรวมกับโซ่ขึ้นนะคะ1 2 3แล้วก็มีโซ่1แล้วก็เว้นไว้1ช่องนะคะ แล้วลง ในหลักต่อไป ทำ คอ1คอ3ครั้งเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีโซ่1เว้น1ทำแบบนี้จนครบรอบนะคะ เราจะถัก สีครีมแบบนี้แบบเดียวกันแบบนี้นะคะ2รอบนะคะ2แถวนะคะให้มันได้2แถว เสร็จแล้วพอแถวที่3เราก็จะขึ้นสีแดงนะคะ โดยการ ทิ่มเข็มลงไปแล้วดึงสีแดง ขึ้นมาแทนนะคะควักสีแดงขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็ โซ่ขึ้น 3 บวกโซ่ตรงกึ่งกลางนี่อีก1เป็น4นะคะ แล้วก็พอ1คอ1ครั้ง เสร็จแล้วก็ พอ1คอหลักนี้ก็จะ ยาวนะคะ ลงมาตรงหลักที่ ไอ ช่องที่2นะคะชั้นที่2 1 2ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงยาวๆนะคะ แล้วก็ต่อไป ต่อไปก็จะมีโซ่1พอ1คอ สั้น1อัน แล้วก็ยาว1อัน แล้วก็สั้นอีก1อันนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่1ทำเหมือนกันให้ครบรอบนะคะ เราจะทำสี ครีม2แถวแล้วก็สีแดง2แถวสลับกันนะคะ พอหลักสุดท้ายแล้วก็จะมี พอ1คอ1ครั้งแล้วก็ พอ1คอแบบยาว1ครั้งนะคะ แล้วก็มาจบตรงโซ่ขึ้น3เมื่อกี้นะคะ เป็นหลักแรก แล้วก็โซ่ขึ้น3แล้วก็บวกอีก1เป็นโซ่ขั้นกลางนะคะ แถวต่อไปเราก็จะถัก แบบ พอ1คอแบบธรรมดานะคะ ให้เหมือนกับแถวที่1กับแถวที่2สีครีมนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ มันจะทำ ไอ้หลักยาวเนี่ย แถวล่างนะคะแล้วก็แถวข้างบนก็จะถัก ตัว พอ1คอเนี่ยแบบธรรมดา ตามรูปนี้เลยนะคะ ถักขึ้นไปสลับกันจนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ หลังจากที่เราสลับแถวกันได้ตามความยาวที่เราต้องการเลยนะคะต่อไปเราจะมาปิดตรงจอมหมวกนะคะให้มันติดกันโดยใช้คอทอปิดนะคะแต่ละช่องตรงนี้เลยนะคะคอทอ ตามช่องนี้เลยนะคะ มันก็จะเหลือประมาณรูประมาณขนาดนี้เราจะถัก A นะคะ โดยควัก2ห่วง แล้วรวบให้เป็น ห่วงเดียวจนรู ตรงจอหมวกนี่มันปิดนะคะ ใส่ A ทั้งหมดเลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จอมหมวก เสร็จแล้วเราก็ทำลูกปอมๆนะคะ มาติดตรงจอมหมวกนะคะ มัดปอมๆติดเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมวกเด็กถักโครเชต์ลายลวดหนามของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมาจนจบนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูผ่าน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ